Damage opponents while at full shields เพื่อนๆจะต้องสร้างความเสียหายต่อศัตรูในขณะที่เราเกราะเต็ม เพื่อนๆจะไปเติมเกราะ ที่ไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยไปหาพวกศัตรู แต่ว่าทรายเนี่ยจะลงมาดูตรงเรือนี้สักหน่อยหนึ่งว่ามันมีพวกถัง slurp ใหญ่หรือเปล่านะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า slurp truck ถ้ามีก็คือตีทีเดียวเกราะเต็มแล้วก็ฟาร์มของไปยิงคนกันค่ะ มีสองถังเลยแล้วก็โชคดีมากนะคะที่มีคนอยู่ด้วยแต่ว่าทรายนะคะจะทำการเก็บอาวุธก่อนแล้วก็รีบไปตีก่อนเลยนะคะหนึ่งถังเพราะว่าเราต้องการเกราะให้เต็มแล้วค่อยไปจัดการคนอย่าเพิ่งมาตีฉัน เอาละค่ะโดนแน่นะคะนี่ ก็จะเห็นว่า damage ใน quest เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะอุ้ยทีนี้ถ้าเกิดว่าเราโดนยิงใช่ไหมคะก็กลับมาเติมเกราะนะคะพอเติมเกราะเสร็จแล้วเนี่ยพอเกราะเต็มก็ไปทำการซ้ำหรือว่าจะไปยิงตัวอื่นต่อก็ได้อันนี้ก็น่าจะเป็นบอทนะคะคิดว่าเพราะใช่มาอยู่ตรงนี้แล้วเขายังไม่สนใจเลยก็ขอบพระคุณนะคะน้องบอทสองตัวนี้สำหรับการช่วยให้ quest นี้สำเร็จได้โดยง่ายดายค่ะ